ตึกที่กำลังสร้างนะฮะ เกิดถล่มแถวจตุจักรนะฮะ ผู้คนวิ่งหนีตายกันนะ ขอให้ปลอดภัยนะ
ไปค่ะวิ่งเข้าฝุ่นค่ะ
ถล่มในเจเจหมดเฮ้ยยินไปข้างหลัง เฮ้ยคนที่อยู่ตรงนั้นมีใครเป็นอะไรหรือเปล่า เฮ้ยมีใครเป็นอะไรเปล่าไม่รู้ตึกโดนนะ
ไปค่ะฝุ่นค่ะรีบวิ่งค่ะ
ตึกถล่มสารนะ
ไปค่ะพี่ วิ่งค่ะ มันฝุ่นค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย